สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มาพบมาพ้อกันอีกแล้วนะครับ กับสบายบื๋อมือโปร นี่ผมก็สิพามาไร่อ้อยคอยรักอีกแล้วนะครับ ก็สิพามาเบิ่งขั้นตอนสุดท้ายของการเตรียมดินนะครับ ก็ตีสลีแบบบ้านๆ เฮานี่แหละ ไปเบิ่งกันเลย ก็นี่ครับ อันนี้ก็สภาพดินที่ยังบ่ทันได้ตีสลีนะครับพี่น้อง ก็สิเป็นลักษณะแบบนี้ ผมสิให้เบิ่งสองฝั่งใส่กันครับ ฝั่งซ้ายนี่สิเป็นตีสลีแล้ว ฝั่งขวานี่สิยังทันได้ตีสลีนะครับพี่น้อง ดินมันก็นวลกว่ากันนะครับ อันนี้ก็ M9540 ของเฮาตีสลีนะครับพี่น้อง จวดไปเลยครับ ตีวนๆๆๆ ไปนะครับ ก็ขอฝากช่องสบายบื๋อมือโปรไว้เอิกข้างซ้ายของพี่น้องชาวยูทูบสุผู้สุคน บ่ว่าสิเป็นคนไทย บ่ว่าสิเป็นคนลาว บ่ว่าสิเป็นพม่า เขมร หรือชาวต่างชาตินะครับ เข้ามาชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ช่องสบายบื๋อมือโปร ให้ได้มีแรงผลักดัน ให้ได้มีกำลังใจในการทำคลิปที่มีคุณพงคุณภาพ ให้ท่านผู้ชมได้ชมในตอนต่อไป กะอย่าลืมให้กำลังใจกันนะครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้อง ผมกะโรตารี่ตีดินเสร็จแล้วก็สิปลูกอ้อยนะครับ เป็นขั้นตอนสุดท้ายของการปลูกอ้อยแล้วครับพี่น้อง ดินงามๆ นะครับ ก็ขั้นตอนการปลูกอ้อย ผมก็สิมาถ่ายคลิปให้พี่น้องชาวยูทูบเบอร์ หรือชาวเกษตรกรรายใหญ่รายย่อย รายใหญ่รายย่อย ทุกผู้ทุกคนนะครับ ได้มารับฟังรับชมกัน ก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ บางครั้งอาจสิเป็นความรู้แน่ บางครั้งอาจจะไร้สาระแน่ ก็ติดตามกันนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ดินมันก็สินวลนะครับพี่น้อง แบบนี้เขาเอิ้นว่าดินนวลนะครับ แต่ว่าก็บ่ได้ทันได้นวล 100% คักปานใดครับ ก็ประมาณ 90% แล้วครับ ก็ถือว่าปลูกอ้อยได้ครับ ครับผม ก็สำหรับสบายบื๋อมือโปรก็คาดว่าสิจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็เอาการตีสลีตีโรตารี่มาให้เบิ่งนะครับพี่น้อง การเตรียมดินครั้งสุดท้าย พร้อมลงอ้อยนะครับ พร้อมบรรจุความหวาน โอเคครับ สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้สบายบื๋อมือโปรด้วยนะครับ